สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้ค่ะ ทางช่อง Channel YouTube ฟอร์ด by เก่งกี้ วันนี้เก่งพาพี่ๆมาพบกับ Ford Ranger ค่ะ 4 ประตูนะคะ รุ่น XL Plus ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 160 แรงม้า แรงบิด 385 นิวตันเมตรค่ะ ราคาจัดจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ 752,000 บาทค่ะ เดี๋ยวพามาพบกับ คันนี้เลยว่าลูกค้าเลือกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะคะ เริ่มจากนี้เลย บนฝากระโปรงค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เป็นสกู๊ปที่มีขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ให้สีนะคะดุดันมากๆเลย สีเป็นดำเงาเหมือนกับตัวรถค่ะ แล้วตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ในส่วนของสกู๊ปค่ะ สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นรูปแรดนั่นเอง ให้สีเป็นสีดำเงาเหมือนกับตัวรถ สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เก่งมีให้พี่ๆเลือกด้วยกันทั้งหมด 3 แบบค่ะ มีแรดวัวกระทิงแล้วก็ม้า ในส่วนของทรงสกู๊ปมีให้เลือกด้วยกัน 3 แบบเช่นกันค่ะ มีทรงฟิตนะคะ แล้วก็ทรงสูงแล้วก็ทรงเตี้ยค่ะ สามารถเลือกได้ตามสไตล์ที่พี่ๆต้องการเลย ถัดมาค่ะที่เพิ่มเติมเป็นกระจังหน้าค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นกระจังหน้ารังผึ้งพร้อมฟอนต์อักษร FORD แบบนี้ค่ะ ให้สีอักษรเป็นสีดำนะคะ ตัดขอบสีแดงนั่นเอง รวมถึงไฟ LED 3 จุดด้วย สวยงามมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะครอบไฟหน้าค่ะ เพิ่มความโดดเด่นนะคะ ให้กับดวงไฟของเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่เก่งเพิ่มเติมค่ะ นี่เลย เป็นตัวไฟตัดหมอกนั่นเอง ไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ ที่เก่งเพิ่มเติมให้เนาะก็พี่ๆสามารถเปิดได้ใช้งานแน่ๆค่ะ เวลาฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดสามารถเปิดตัวนี้เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาด้านข้างตัวรถค่ะ เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบเรียบนั่นเอง ตัวนี้ทำการซีลอย่างดีเลยนะคะ ไม่ได้เจาะตัวรถนะ ถัดมาที่ล้อบ้างค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกล้อแม็กค่ะ เป็นแม็กก้านนะคะ แล้วก็จับคู่กับยางฮันคุกค่ะ Dynapro AT2 ในส่วนของตัวนี้พี่ๆสามารถเลือกได้นะ แม็กและยางเก่งมีให้พี่ๆเลือกมากมายเลยนะคะ แล้วก็ครอบกระจกมองข้างค่ะ วันนี้เลือกเป็นตัวครอบกระจกมองข้างนะคะ ที่มาพร้อมกับไฟ LED นะคะ แบบนี้เลย เปิดไฟหรี่นะคะ ก็คือจะเป็นแถบเส้นสีขาวนะคะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวเขาก็จะมีไฟวิ่งนะคะ ที่เพิ่มเติมอีก1จุดค่ะ เบ้ารองมือเปิดค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนั่นเอง ราวหลังคาค่ะ แล้วก็กันสาดนะคะ ตรงรุ่น 4 ชิ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ เผื่อพี่ๆไปจอดรถกลางแดดสามารถลดกระจกลงได้นะคะ เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสารนั่นเอง ในส่วนของสติกเกอร์ค่ะ สามารถออกแบบนะคะ ดีไซน์ได้เลย เลือกทั้งลายสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของสีสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ฟอนต์ตัวอักษรได้ด้วยค่ะ ท้ายกระบะบ้างค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกค่ะ เป็น roll bar เหล็กค่ะ ของ Outlander นะคะ เป็นแบบสปอร์ตนั่นเอง เขาจะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนค่ะ ครอบไฟท้ายค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟ รวมถึงเบ้ารองมือเปิดทรงปลายดาบนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ สวยและลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเก่งพามาดูนะคะ ภายในมาเลย ภายในค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็คือเขาจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีน้ำหนักที่เบานะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ปรับความหนักเบานะคะตรงคันเร่งนะคะ ขึ้นอยู่กับคันเร่งที่พี่ๆเหยียบเนาะบอกเลยว่านะคะ ราคาเพียงแค่ 752,000 บาทค่ะ ได้ความสะดวกสบายนะคะ และระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ ระบบเบรก ABS ค่ะ กระจายแรงเบรก EBD ค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจรุ่นนี้ 4 ประตู XL Plus นะคะ และรูปแบบการตกแต่งแบบนี้นะคะ สามารถแจ้งเก่งได้เลย หรือถ้ายังไม่รู้ว่าจะแต่งแบบไหนสามารถเข้าไปรับชมค่ะ รูปแบบการตกแต่งทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ค่ะ ใน playlist นะคะ เข้าไปรับชมได้เลยค่ะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อเก่งขึ้นไว้ให้แล้วค่ะ เบอร์โทรหรือ ID Line สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ เข้าไปรับชมแล้วขอกำลังใจให้พี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งค่ะ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย